เป็นตาแซ่บ
วัว วัว
ตำปูแซ่บๆนัวๆนำกันจ้ะ
โอ้โห
มีกุ้งพร้อม
มาเด้อพี่น้องครับมันมากินตำปูทะเลครับพี่น้องมันเบ้ยครับพี่น้องหมูเสียงนกจอกพี่น้องเอ้ย
ปูม้า
นกจอกไม่เห็นห้าครับ
ตำปูม้าจ้ะ
กุ้ง
เผ็ดๆจัง
อือหือ เนียนครับ อือหือ สมพักครับ อือหือ มาเลยครับพี่น้องครับมันนี่ตำปู นี่ครับ
เป็นตาแซ่บ
วัว วัว
ตำปูแซ่บๆนัวๆนำกันจ้ะ
โอ้โห
มีกุ้งพร้อม
ตำปูไทยบกกอกพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับมิตรแดนแฟนติกันหอดสู้กุศลครับ
สวัสดีจ้าซาวปุยโยผักจ้ะ
มาเด้อพี่น้องครับมันมากินตำปูทะเลครับพี่น้องมันเบ้ยครับพี่น้องหมูเสียงนกจอกพี่น้องเอ้ย
ปูม้า
นกจอกไม่เห็นห้าครับ
ตำปูม้าจ้ะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับวันนี้ตำแซ่บบักกอกเด้อครับพี่น้องพร้อมกุ้งติดกับมาน้ำแน่ครับพี่น้องเฮีย
ซิมน้ำมันก็ได้สิ
รสชาติเป็นไงเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาต้นน่ะ
บักกอก
ซิมเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บมันก็ต้องซิมน้ำก่อน
โอ้ ออกสีจวดๆเล็กน้อยครับพี่น้องออกสีเปรี้ยวๆ เปรี้ยวอมหวานเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย รสชาติจวดๆครับพี่น้องมาพี่น้องมา แซ่บๆกันครับนี่กุ้ง
เผ็ดๆจัง
อือหือ นี่สมพักได้พี่น้องนะ อือหือ ผักกาดจองครับ ส่วนน้ำแซ่บเลย ตัวยังไง <coughs> แบบ มาพี่น้องมา
เนื้อมันพี่น้อง
ปาด
บีบออกมาปูดออกมาสิมาตุ้ยน้ำ
ส่วนพี่น้อง เนียนครับ อือหือ
แซ่บจ้ะ
อือ
ผู้ใดอ้อมๆมาค่ะ จวดอีหลีพี่น้อง
หือ
โอ้
กุ้ง ตัวใหญ่ครับสมพักใส่พอ
บีบมันออกมาก่อนพี่น้อง บีบมันออกมาก่อน
สดน้ำมา
มาตุ๋ยน้ำ น้ำนัวมันจ้ะ
อือหือ
ค่ะ ทำผักแป้น กุยช่าย
ของออกเลยวะ เนี่ย
ยังข้างที่ออก
กุ้งเกียกสมผักครับ เนื้อเน้นๆครับ
มาเด้อจ้ะ อย่าจิ้มมองคุณบ้าน แซ่บค่ะ
โดนในกินนิดนึงพี่น้อง สมผักกระจวดจาดพี่น้อย
พอดีเนาะ
แม่น
ก็ส่งกันไปอ่ะ
กุ้งสดกินกับสมผัก คักเลยพี่น้อง
ตำปูม้า
น้ำไหล ก่อนทำอีกเลย
บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บพี่น้อง
นี่เอิกแหนมอร่อย
ขาร้อน
จะกินทั้งทอดพี่น้อง
มันหลุดได้บ่ได้อะ
แม่นมันเป็นกาบ เนี่ยลายแลนเข้าปากรุดๆอยู่
หวานป่ะ
กาบมาตะสากอันสากทุบ
ที่จริงมันต้องเอาสากทุบมาพร้อมเลย
แม่น
มันเห็นแบบฟ้าวๆไหม แต่น้ำมันก็ว่าเดี๋ยวออก กุ้ง เห็นปลาคอ
โอ้ โดนกินหนึ่งก็แซ่บแซ่บ
เอา ไปติ โอ้
จัง
ขออภัยพี่น้อง ต้องกินต้องเป็นนักสืบ
<coughs> ว้า เอาเลยเด้อทัด กุ้งตัวนี้ครับพร้อมสมพักอีกตั้งหากพี่น้องเลย
กินตัวใส่บีบ ใส่บังคักคัก ตัวลงคักจ้ะ
ตำแตง
ปลาแหลมมัน
เออมันตกอ่ะ เนาะ ตำแตง สูตร บีบแตงใส่เลย สูตรน้ำใส่
ตอนเงาใส่เพิ่น จะเพิ่นเบาหยังหรอก เพิ่นเดียวบังเฮา ก็เลยยิ้มใส่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นเพิ่นได้ก็ เป็นคน friendly ไปก่อน
เดี๋ยวดีๆเผ็ดๆเอา เนี่ยๆคือเก่าครับ
พออยู่ใส่ก็เอิ้นใส่ได้เด้อพี่น้องนะ เอิ้นใส่ซื้อได้ยินดึกขวัญนะ
โอ้ แซ่บพี่น้อง
มันสวดมันเห็นมันก็
โอ้ แซ่บพี่น้อง
เดี๋ยวคำสุดท้ายกันนะ
เอาเลย เลียนแบบ แซ่บพี่น้อง
อืม
ไม่ยัง ครับปูแท่งเหงือกดิ เปรียบของเรา โอ้ย อาจารย์ก็ขอขอบคุญกับคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง
จ้าจ้า
ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์แชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขจะเก็บจะขายจนครับร่ำรวยสู้สุขคนครับสวัสดีครับ
จ้า
จิ้ว ฝากกดไลค์กดแชร์มาเด้อพี่น้อง
อืม